ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokémon Imaginary Thailand คอนเทนต์วิดีโอแห่งจินตนาการ ที่จะดึงเอาโลกของโปเกมอนมาสู่ประเทศไทย และนำเสนอความเป็นไทยผ่านมุมมองของโปเกมอน ถ้าพร้อมกันแล้วไปวิ่งไล่จับจินตนาการกันเลยครับ
เงาของใคร
ไก่แจ้ ทรงผมโมฮอว์ค หวี แจจิ โปเกมอนไก่โกรธเกรี้ยว แจจิ เป็นไก่พันธุ์เล็กสีสันสะดุดตา สามารถบินได้ในระยะทางไม่ไกลนัก จงอย่าเข้าใกล้มันหากยังไม่สนิทมากพอ หากเห็นว่าแผงคอของมันพองขึ้น ให้รีบวิ่งหนีทันที
ประวัติศาสตร์การทำโปเกมอนแบทเทิลที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีในประวัติศาสตร์ ถูกฝังลงไปในสายเลือดของโปเกมอนปีกสีแดง มารู้จักกับนักสู้กลางลานล้อมวงกลม แจจิ นับย้อนกลับไปกว่าหลายร้อยปี ท่ามกลางสงครามและความขัดแย้ง ยังมีการละเล่นหนึ่งอันเป็นที่นิยมในทุกชนชั้น ไม่ว่าสูงศักดิ์หรือรากหญ้า มันคือการทำโปเกมอนแบทเทิลระหว่างแจจิสองตัว ดวงตาที่จดจ้องคู่ต่อสู้อย่างเอาจริงเอาจัง แผงคอที่ขยายใหญ่เพื่อข่มขู่อีกฝ่าย ปีกขนที่ฟุ้งกระจายเต็มลานต่อสู้ พวกมันคือแจจิ ผู้เป็นตัวแทนแห่งความกระหายการต่อสู้ของมนุษย์โดยส่งผ่านไปกับการประลองของโปเกมอนไก่สีแดง และถึงแม้พวกมันจะเป็นนักสู้ผู้ทรนง แต่เบื้องหลังการฝึกซ้อมคือการได้รับการเลี้ยงดูอย่างพิถีพิถันจากผู้เป็นเทรนเนอร์ นอกจากการฝึกซ้อมและกินอาหารดีๆ แจจิแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ทั้งการอาบน้ำ ล้างหน้า หรือสุขภาพ พวกมันได้รับการดูแลเป็นพิเศษเสมอ เพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับการต่อสู้ท่ามกลางสังเวียนเล็กๆที่ล้อมเป็นวงกลม การชนะเพียงครั้งเดียวสามารถสร้างเกียรติยศมหาศาลให้แก่ผู้เป็นเจ้าของ แต่ในทางกลับกัน ความพ่ายแพ้ก็เป็นเหมือนสิ่งที่อัปยศที่สุดเช่นเดียวกัน ความสนุก การพนัน การปลดปล่อยความกระหายความรุนแรง แจจิคือผู้ที่ส่งต่อทุกความรู้สึกนั้นลงสู่สังเวียน และนี่คือแจจิ กลับมาพบกับสำรวจโลกโปเกมอนใหม่ในครั้งหน้า สายันสวัสดิ์นะครับทุกคนสนุกสนานต่อกับการสร้างโปเกมอนประเทศไทยบนภูมิภาคสุวรรณากันนะครับ มาต่อกับโปเกมอนป่าแรกกันครับ จากโปเกมอนหนูป่าแรก ตอนนี้ก็ถึงคิวของ ไม่รู้ว่าจะจัดอยู่ในประเภทไหนเหมือนกันนะครับ มันมีไก่ป่าแรกไหมนะ ก็ ไม่มีก็มีตอนนี้แหละครับ <laughs> มาดูกันว่าแจจิมีการออกแบบยังไงนะครับ จะบอกว่าการออกแบบแจจิเป็นการออกแบบที่มีความซับซ้อนน้อยที่สุดก็ได้ครับ เราไม่อยากให้หลุดจากคอนเซปต์ไก่ชนมากนัก แต่ก็ไม่อยากให้เหมือนจนเกินไป ดังนั้นแทนที่จะใช้ภาพลักษณ์ของไก่ชนพื้นเมืองมาเป็นต้นแบบ เราก็เลือกใช้ไก่แจ้แทนนะครับ แต่มีการเพิ่มให้ดวงตาดูดุดัน เพื่อเน้นย้ำถึงอุปนิสัยการชอบการต่อสู้และความเกรี้ยวกราด ในส่วนของหัวถ้าปกติก็จะเป็นส่วนของหงอนนะครับ เราเปลี่ยนให้เป็นขนทรงโมฮอคให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ในส่วนของหางไม่อยากให้ดูเป็นรูปลักษณ์ของหางไก่มากจนเกินไป จึงทำให้เป็นรูปร่างของหวี และมันก็สัมพันธ์กับผมทรงโมฮอคด้วยนะครับ ดีไซน์คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ แจจิธาตุปกติและบิน นิสัย จดจ้อง เกรี้ยวกราด และพร้อมต่อสู้ ช่างสมกับเป็นโปเกมอนเจ้าแห่งสังเวียนวงล้อมมากๆเลยนะครับ ความกระหายการต่อสู้ของแจจิ น่าจะเป็นผลดีกับเทรนเนอร์ที่ต้องการฝึกซ้อมโปเกมอน battle ให้กับโปเกมอนในการดูแลนะครับ เพราะอย่างน้อยก็จะมีแจจิที่พร้อมลงสนามฝึกซ้อมให้กับโปเกมอนทุกตัวเสมอ แจจิหมายเลข 016 ความสูง 35 เซนติเมตร น้ำหนัก 17 กิโลกรัม Ability Pure Power เพิ่มพลังการโจมตีกายภาพ 2 เท่า ไม่แปลกเลยนะครับที่แจจิจะคลั่งการต่อสู้ขนาดนี้ เพราะ Ability นี้เองที่ทำให้มันยิ่งมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เห็นกราฟแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ความเร็วดี ตีปกติแรง 2 เท่า นี่มันสายต่อสู้ในฝันเลยนะครับ แต่อาจจะต้องระวังคู่ต่อสู้อย่างธาตุหินแล้วก็ธาตุเหล็กไว้หน่อยนะครับ เพราะถึงแม้ว่าค่าพลังโจมตีปกติจะเยอะ แต่ก็คงโจมตีไม่เข้าเท่าไหร่ และยังแพ้ทางอีกด้วยครับ และมาทิ้งคำใบ้ไว้เช่นเคยนะครับ แจจิมีสายวิวัฒนาการครับ เรามาเคลียร์เรื่องการตั้งชื่อกันไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อยุติความสงสัย แจจิมีแรงบันดาลใจมาจากคำว่าแจ้ของไก่แจ้นั่นเองครับ โปเกมอนตัวนี้เป็นตัวที่ผมน่าจะมีส่วนร่วมน้อยที่สุด นักเขียนจัดการเองเป็นส่วนใหญ่ แต่ผมก็ยังเป็นคนกำหนดไอเดียทั้งหมดอยู่นะครับ ไปดู fan art สวยๆจากน้องๆกันดีกว่า วันนี้มาจากน้องอาคาอิ ชาวสุวรรณาคนที่ 3 ไปดูกันเลยครับ
ซารุมารุ โปเกมอนวานรเผือก ประเภทต่อสู้และบิน ซารุมารุสามารถเหาะเหินบนฟ้าได้อย่างอิสระ สายลมพายุสามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บให้กับมันได้ ตามตำนาน ซารุมารุเคยเป็นโปเกมอนของวีรบุรุษนามว่า รามุเนะ แต่ในเหตุการณ์โปเกมอนในตำนานสองตนสู้กัน ทำให้รามุเนะจำเป็นต้องสละชีพเพื่อช่วยผู้คนเอาไว้ หลังจากนั้นซารุมารุที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็สานต่อเจตนารมณ์ของผู้เป็นเจ้านาย โดยการคอยช่วยเหลือเทรนเนอร์ที่มีใจของวีรบุรุษเช่นกัน
ขอบคุณ fan art จากน้องอาคาอิมากๆเลยนะครับ และยังไม่หมดนะครับ น้องยังแถมมาอีกตัว นี่เรียกว่าร่างวิวัฒนาการร่างแบบพิเศษ ร่างแห่งสายสัมพันธ์ครับ กรณีเดียวกับเกโคกะของซาโตชินั่นแหละครับ บอกกันชัดๆอีกทีนะครับ สามารถส่ง fan art มาได้ทาง inbox ของแฟนเพจ Facebook Pokemon Imaginary Thailand เพื่อให้การส่ง fan art รวดเร็ว ขอให้ใส่ข้อมูลตามนี้ครับ ขอบคุณทุกการตอบรับของน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ
สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามเพื่อไขว่คว้าความฝันและจินตนาการไปด้วยกัน กดแชร์เพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่าโปเกมอนประเทศไทยก็มีแล้วนะ และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมอยากรู้ว่าโปเกมอนประเทศไทยของทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ